เราไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในคอกนะแล้วโยนอะไรมากินก็กินอะไรเงี้ย มันควรต้องแบบเออเลือกได้แล้วก็เดินไปซื้อเลือกดื่มเลือกอะไรที่มันรู้สึกว่าเราชอบแล้วเรามีความสุขกับการดื่มกินไม่ใช่กินเพื่อเมากินเพื่อมีชีวิตอยู่เรากินเพื่อความสุขอะ มันชัดเจนว่ากลุ่มทุนอะ support ใครถ้ากลุ่มทุนยัง support เผด็จการอยู่คุณก็ support ไปแต่ประชาชนก็จะไม่ support คุณ ผมไม่ชอบกินเบียร์เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเบียร์มันไม่อร่อยสมัยก่อนไม่รู้เลยว่าเบียร์มันมีนอกจากลาเกอร์เราคิดว่ามีแค่ลาเกอร์เราก็กินอยู่แค่นี้แล้วสุดท้ายมันมันไม่อร่อยเราก็หยุดกินเราก็เลิกกินไปจากการที่เป็นแค่คนเริ่มดื่มเนาะก็เริ่มขยับมาสู่การทำเบียร์แล้วก็เอ้ยลองหาข้อมูลของกฎหมายดูเฮ้ยทำไมมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยเห็นว่ากฎหมายมันไม่ได้เขียนว่าการทำเบียร์ที่บ้านสามารถขยับไปสู่การทำสเกลในการขายได้มันต้องมีเงินเยอะเป็นสิบล้านกฎหมายมันเป็นเป็นส่วนที่สำคัญมากแล้วเรารู้สึกว่าทำไมรัฐไม่เคย support สามารถทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเบียร์ที่ดีได้ผลิตเบียร์เองได้แล้วก็สามารถขายเบียร์ได้เลยเริ่มก่อตั้งเพจขึ้นมาครับ มันจะเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สาม สามตัวที่มันต่อกันเป็นแบบกำแพงกั้น ไม่ให้คนสามารถเข้าถึงการผลิตการดื่มกระทั่งการโฆษณาการผลิตมันต้องมีเงินสิบล้านอย่างเงี้ยเพื่อจะมาตั้งตั้งโรงเบียร์โรงหนึ่งก่อนอย่างน้อยกว่านั้นคุณก็คือเอาเงินหลักแสนไปจ้างโรงงานเขาทำซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเริ่มจากที่บ้านก่อนได้ซึ่งเรื่องปกติของการทำเบียร์คือมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายมากๆทุกคนสามารถทำเองที่ที่บ้านได้ ตอนนี้กฎหมายการผลิตเบียร์มีแค่สองแบบคือหนึ่ง สิบล้านบาทแล้วก็หนึ่งแสนลิตรกับสิบล้านบาทสิบล้านลิตรเป็นแค่เล็กกับอย่างนี้เลยมาตราสามสิบสอง แค่เราเอาเบียร์ตัวหนึ่งมาแล้วเราบอกว่าเบียร์ยี่ห้อนี้อร่อยก็โดนแล้วปรับ ห้าหมื่น อีกอันหนึ่งก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายซึ่งการขายออนไลน์เขาไปห้ามเขาบอกว่าห้ามขายทางอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้มันมันมีคนที่แอบทำมาเยอะมากๆคือทำเบียร์ที่บ้านทำดื่มเองเนี่ยผมว่ามีตอนนี้มันเป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นหลังคาเรือนแล้วคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ผมไม่รู้สึกว่าเขาทำผิดกฎหมายนะผมรู้สึกว่ากฎหมายต่างหากที่มันผิดแต่รัฐก็เลือกที่จะจะจะฟรีทุกอย่างไว้ไม่ยอมแก้ไม่ยอมขยับไม่ยอมทำอะไรเลยทั้งที่เป็นแค่กฎกระทรวงอ่ะ ก็สามารถแก้ได้แล้ว
กระทรวงที่ดู
สรรพสามิตนะครับเขาก็บอกว่าเขากำลังจะแก้ ตอนนี้ผ่านมาเลยกำหนดการมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่เสร็จ
เขาให้เหตุผลชี้แจงไหมคะว่าทำไมมันติดอะไรมันถึงไม่เสร็จใน
เขาให้ผลว่าโควิดฮะก็เลยงงว่าแล้วโควิดเราทำงานกันไม่ได้ไม่ได้แก้เพื่อมอมเมาแต่มันคือการแก้เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น
เรียกร้องให้พรบตัวนี้ผ่านไปอย่างลุล่วงให้มันสะดวกและรวดเร็วกว่านี้ เราไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องไปศึกษากันอีกแล้ว
เราทำงานด้านมวลชนให้ข้อมูลให้ความรู้ทำให้ทุกคนมีตัวเลือกเยอะขึ้นอีกภาคหนึ่ง ภาคการเมืองเราทำงานกับฝ่ายการเมืองมาตั้งแต่ที่มีพรบสุราสุราก้าวสุราก้าวหน้าเราเริ่มเราเริ่มทำเราเริ่มรวบรวมคนไปให้ข้อมูลเขาเพื่อจะร่างกฎหมายตัวนี้เราให้ข้อมูลกับทุกพรรคที่ติดต่อเรามาแต่พอเราพยายามรวมกลุ่มกันเพื่อให้รู้ว่าการแก้ไขเรื่องเหล้าเบียร์เนี่ยถ้าแก้ได้คุณสามารถขยับไปสู่เรื่องอื่นได้การขับเคลื่อนเนี่ยสร้าง movement ของการขับเคลื่อนเรื่องการเมืองได้จากการกินดื่มมันชัดเจนว่ากลุ่มทุนนะ support ใครถ้ากลุ่มทุนนี้ยัง support เผด็จการอยู่คุณก็ support ไปแต่ประชาชนก็จะไม่ support คุณ เราเหมือนเหมือนจะมีประชาธิปไตยก็เหมือนจะไม่ได้ผูกขาดเหมือนกันเหล้าเบียร์เหมือนเหมือนจะไม่ได้ผูกขาดเหมือนจะมีประชาธิปไตยเราเหมือนมีสิทธิ์ในการเลือกได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเลือกที่รัฐเขาตีกรอบมาแคบมันน้อยเกินไปที่จะใช้คำว่าประชาธิปไตยมันน้อยเกินไปที่ใช้คำว่าเสรีมันน้อยเกินไปที่จะใช้คำว่าไม่ผูกขาดคนที่เขาผูกขาดยังมีหน้ามีตาในสังคมที่ดีอยู่ได้ผมอยากเห็นเงินในวงการเหล้าเบียร์ครับถูกแบ่งออกมาจากตอนนี้มีประมาณสักสามแสนล้านผมอยากเห็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาสู่ภาคประชาชนมาสู่ธุรกิจขนาดเล็กแล้วผมก็เชื่อว่าเงิน สามหมื่นล้านเนี่ยไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ใหญ่พอที่จะสามารถสร้างให้ชีวิตคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนมันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในวงเหล้าวงเบียร์ของเราวันนี้ไม่ได้พูดแค่เรื่องกินดื่มแล้วเราพูดถึงเรื่องการการเมืองกันเยอะขึ้นไอ้ที่เขาห้ามบอกว่าห้ามคุยเรื่องการเมืองกันในวงเหล้าเพราะวันนี้มันไม่ใช่แล้ว ผมเคยจัดงานเบียร์ในสเกลคนประมาณห้าร้อยคนมีเบียร์ประมาณห้าสิบตัวมาให้กินแบบ free flow ผมรู้สึกว่านี่มันอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่มันควรจะกระจายไปทั่วทุกจังหวัดแล้วมาจัดอีเวนต์เหมือนเป็นงานวัดผมว่าถ้าเกิดเรามีงานเบียร์แบบนี้มันน่าจะสนุกถ้ากฎหมายมันแก้ได้บ้านเราเสน่ห์เยอะมากพอพูดถึงคราฟต์เบียร์ไทยมันโหผมมองว่ามันไปไกลได้มากๆมากถึงขนาดที่ถ้ากฎหมายเปิดสิบปียี่สิบปีเนี่ยผมว่าเราสามารถยืนอยู่แถวหน้าของโลกได้เลยผมเชื่อเลยบ้านเราอะของแปลกเยอะแล้วลิ้นเราอะรสสัมผัสเราอะเรามีช่องการรับรสที่มันกว้างสามารถเล่น ให้เกิดเป็นเบียร์ต่างๆได้เยอะมากแล้วมันจะมีวัตถุดิบต่างๆที่เราสามารถใช้ได้แบบโห ใช้เป็นกี่ปีกี่ชาติก็ไม่หมดไอ้เรื่องพวกนี้มันสามารถทำเป็นซับย่อยของเบียร์ได้โอ้โห ไม่รู้กี่สไตล์อาจจะเกิดเป็นแบบสไตล์ไทยก็ได้ไทยสไตล์เบียร์อย่างเงี้ยซึ่งมันยังไม่มีผมเชื่อวันหนึ่งมันจะมันมันก็จะมีผมเคยกินเบียร์ที่แปลกที่สุดในชีวิตผมอะเคยกินเบียร์ส้มตำปูปลาร้า แบบนี้ใครจะคิดว่ามันจะมีอยู่บนโลกนี้แล้วคิดดูว่าฝรั่งกินจะตกใจไหมถ้าเกิดมันเปิดจริงโหเรามันมากสนุกมากฝรั่งจะมาเที่ยวแล้วมากินเบียร์เราแบบโอ้โห เราไม่เคยรู้สึกว่าประชาชนไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจอะไรเลยสักอย่างเดียวกระทั่งแค่เลือกกินเบียร์ยังเลือกไม่ได้เลย แล้วจะทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเป็นแรงผลักดันนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนทุกคนมันเจ็บช้ำมันเหนื่อยกับการเคลื่อนไหวมันโดนรัฐกระทำมาจนแบบ ไม่ไหวแล้วไม่เคยคิดว่าการเคลื่อนไหวของไอ้พวกคนขี้เมาที่เขาบอกแม่งจะทำให้เห็นเม็ดเงินเห็นการเปลี่ยนแปลงของคนที่เปิดรับการเมืองเชื่อว่าการกินดื่มสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้เรารู้สึกว่าการกินดื่มของเราสามารถขับเคลื่อนและแก้ไขประเทศนี้ได้จริงๆแค่นี้ผมก็พอแล้วผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดผมตายไปผมอยากจะมีงานเบียร์อยู่ในงานศพผมอะไรเงี้ยก็พอแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมทำแล้วผมรู้สึกผมฝากอะไรไว้กับกับมันไว้หมดแล้ว